วันนี้ลูกค้ามารับของเองนะครับ ไปส่งงานที่จังหวัดโคราชนะครับ เป็นเซตงานกำแพงสำเร็จนะครับ อันนี้นะครับจะขึ้นตัวแบบหล่อตัวแรกนะครับ แบบหล่อแผ่นรั้วนะครับ แล้วก็จะมีด้วยกันอีกสองตัวเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะมีแบบหล่ออะไรกันบ้างนะครับ ลูกค้ามารับเองก็ได้ครับนี่ลูกค้าเคยซื้อแบบกับเราไปแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเทรนนิ่งนะครับ ตอนนี้นะครับก็กำลังขึ้นอีกตัวนะครับ แบบหล่อเสา ไอ สิบห้า เรียงแนวขวางแปดต้นนะครับ ยาวสามเมตรนะครับ จะขึ้นเป็นตัวโต๊ะที่สองนะครับ ขึ้นใส่ท้ายรถสิบล้ออย่างนี้กันเลยนะครับ ตัวนี้ท้ายจะยื่นหน่อยนะครับ เดี๋ยวใช้สเตรัสนะครับ ยืดยืดไม่หน่อยฮะ ยื่นเยอะเลย นี่ก็เป็นแบบของเราอีกตัวนะครับ เป็นแบบคานทับหลังตัวใหม่นะครับ เอ่อคานทับหลังตัวใหม่ที่เราทำมาเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นแบบตัวที ทีคว่ำปกตินะครับ แล้วมีรางอยู่ด้านล่างแล้วนะครับ ไม่ต้องชักร่องแล้วนะฮะ อ่า มาแก้ปัญหาที่ลูกค้าบอกเฮ้ยขี้เกียจชักร่องแล้ว ใช้ตัวนี้จบเลยนะครับ มีร่องให้ด้านล่างแล้วนะครับ เป็นแบบรื้อถอดประกอบนะครับ แล้วมีตัวแบบร้อยทะลุด้วย นะฮะเอาไว้ ลดน้ำหนักตัวแผ่นนะครับใช้แผ่นได้น้ำหนักเบาขึ้น ลดลงไปได้ประมาณเกือบสามสิบกิโลกรัมต่อแผ่นนะครับ โอเค ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นไปบนรถแล้วนะครับ ขึ้นไปแล้วสองตัวนะครับ แบบหล่อแผ่นรั้วแบบหล่อเสา ไอ สิบห้า ตามด้วยแบบหล่อคานทับหลังนะครับ อ่า ตัวนี้น้ำหนักโดยประมาณตันสองนะฮะ โต๊ะของเราค่อนข้างจะหนักนะครับ เพราะว่าใช้โครงสร้างเหล็ก H-beam นะครับ ดูนี่นะครับ โครงสร้างข้างล่าง ติดมอเตอร์เขย่าสองตัวนะครับ แล้วก็มีดามกระดูกไว้ด้านล่างนะครับ การตกท้องช้างนะฮะ ตอนนี้นะครับก็ขึ้นรายการแบบหล่อครบทั้งสามโต๊ะแล้วนะครับ เรียงเทิร์นกันไปอย่างนี้นะครับ เนื่องจากด้วยรถกระบะมันสั้นไปหน่อยนะครับ รถกระบะสั้นหก ห้าเมตรสามสิบนะครับ ตัวแบบหล่อของเราเนี่ยมันยาวโต๊ะประมาณสามเมตรนะครับ ก็จะวาง ล้นๆเลยๆมาหน่อยนะครับ โอเค แล้วก็เรามาดูรายการกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านหลังก็คือเสา ไอ สิบห้า นะครับ เอ่อ ด้านล่างตรงนี้ก็คือแผ่นรั้ว ด้านบนคือคันทับหลังนะครับ แล้วกล่องไม้นี่ก็คือรังรายการอะไหล่ต่างๆนะครับ แล้วพวกด้านล่างตรงนี้ก็คือตัวฝา รับแรงนะครับ ฝาคันรับแรง ก็เรียงกันไปอย่างนี้นะครับ โต๊ะแต่ละตัวนะครับ ก็จะติดมอเตอร์เขย่า สองตัวนะครับ โอเค เน้นให้เขย่าแรงๆนะครับ ก็โดยประมาณนี้นะครับ เตรียมที่จะไปโคราชนะครับ โอเค